เงินพ่อกับแม่เท่าๆกันเนาะ
ว้าวในนะ <laughs> โอ้สะพ้ายจะได้ก็บ่ว้าวนี่
ออฟฟิศรับเป็นเงินสดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดือนนี้เงิน YouTube ของอายนะ อายได้ทั้งหมด
ใครนี่
นี่เตรียม
วันนี้ก็มาข้ามอีกแล้วนะคะ มาขายของ ไม่ใช่มาขายของข้าวเม่าอันนี้ข้าวเม่าอันนี้ไอสั่งแบบแก่นะคะไอจะให้คุณแม่เพื่อนเฮ็ดของหวานแจกกับคนที่อยู่ในคุ้มแล้วก็ไปวัดนะคะทุกคนเนาะอันนี้ไปสองโลแบ่งอย่างละครึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไอเก็บไว้กินตัวที่ไอหุ้มห่อไว้นะพี่น้องเลยนี่ห่อไว้แบบนี้เด้อเอาแบบอันนี้แน่นๆ อันนี้ไอก็จะเป็นวันที่หกแล้วนะ ก็ยังกินได้ยังไม่แข็งนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะกินนานๆ บอกเลยว่าเอาเข้าตู้เย็นเด้อนี่เดี๋ยวไอจะไปให้แม่นะคะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนนะคะไออยากพูดว่าเดือนนี้เงิน YouTube ของไอนะไอได้ทั้งหมด เดี๋ยวไอดูก่อนนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ที่สี่แล้วแหละ เผื่อไอจะลงคลิปก็อาจจะเป็นวันที่ห้าเนาะไอจะมาบอกว่าเดือนนี้เนาะเมื่อวันที่ยี่สิบสามคือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเป็นวันที่เงินเดือน YouTube ออกเนาะเดือนนี้ไอก็ได้ทั้งหมดใส่เนาะสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทเก้าสิบสามสตางค์นะคะ ก่อนอื่นไอก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ไอแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาจนไอได้มีรายได้ค่อนข้างที่จะก็ไม่ถือว่าสูงเนาะแต่ว่าบ้านไอก็ประมาณถ้าอยู่บ้านเนี่ยรายรับประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะ เพราะอยู่บ้านโดยส่วนมากไอซีได้สองหมื่น สองหมื่นห้าน้อยมากที่จะถึงสามหมื่นเจ็ดเกือบสี่หมื่นนะคะ ก็คือไอได้อยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบเก้าดอลลาร์นะคะเขาหักประสงค์ภาษีก็เหลืออยู่ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ไอขายข้าวเม่านะคะ ทุกคนไอได้เกือบโอ้สองวันเกือบจะสี่สิบห้าสิบกิโลเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เอ่อแจกเงินนะคะ แจกเงินให้กับไม่ใช่แจกเงินหรอกก็คือเป็นสินน้ำใจซะเนาะซะว่าแจกเงินกับจ้างแนวใดนะคะ จะเอาเงินไปให้พ่อแม่นะคะ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าก็มาอยู่บ้านเฮาก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ หาเองใส่เองมันก็คืออยู่กับพ่อใหญ่อยู่กับพ่อใหญ่ก็คือเฮาหาเฮาเก็บ แล้วก็ใส่เงินพ่อใหญ่แต่มาอยู่นี่เฮาหา แล้วก็ใส่เองนะคะไอก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวไอสิแกล้งแม่ด้วยการที่แม่เฮ็ดข้าวเม่าให้เฮากินแน่ แล้วไอจะยัดเงินเข้าไปตรงนี้ สามพัน บาทนะคะ ให้แม่ สามพัน บาท ให้พ่อ สามพัน บาทเนาะอันนี้คือเป็นเงินพิเศษไอก็ไม่ได้ให้ทุกเดือนนะ เพราะว่าเงินที่เพิ่นดูแลรีสอร์ทนะจะเป็นเลขาเป็นคนมอบหมาย เป็นคนที่เฮ็ดนะทุกคน เดี๋ยวไอจะเอาใส่อะไรดี เดี๋ยวใส่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ จะบอกว่าแม่ ทำ ข้าวเม่าให้เฮากินแน่เพราะว่าทุกๆเช้านะคะทุกคนไอตื่นมาเนี่ยจะมีอาหารจะมีกล้วยมีนั่นมีนี่ให้อายตลอดวันนี้แม่ก็หอยเชอรี่แล้วก็ปลาแห้งมาให้อายนะแต่อายบ่มีเวลาเฮ็ดกินเลยมันเพราะว่าแพ็คของตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็แล่นไปไปรษณีย์ตอนนี้ผ้าอายยังบ่ได้ตากเลยยังอยู่เครื่องซักผ้าแต่ว่าจบคลิปนี้แหละเดี๋ยวอายก็จะไปตากแล้วก็ไปรับออเดอร์อีกเนาะ อันนี้นะคะ อายจะให้คุณ คุณแม่สามพันเนาะ ไอจะบอกว่า ให้แม่ซื้อ มะพร้าวให้ด้วยเนาะ แล้วคุณพ่อจะเอายังไงดีนะ เอาอะไรให้คุณพ่อดีนะ เอายังไงดีอ่ะ คุณพ่อก็สามพันนะคะไอจะให้เงินพ่อกับแม่เท่าๆกันเนาะจะใส่ ประมาณนี้แหละเอาใส่ตรงนี้เลย อืม อันนี้เมื่อกี้นะไปส่งเอกสารเดี๋ยวจะเก็บนะคะ เก็บไว้ ให้มันรอบคอบ เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอน้องโบเพิ่นต้มดีท็อก จะพาเพิ่นไปเฮือนคุณแม่
ไปกันเลยค่ะ
พนักงานออฟฟิศรับเป็นเงินสดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนน้องเกดจะเป็นโอนเนาะเพราะว่าเพิ่นไม่ได้อยู่นี่ เป็นทุนการศึกษา
ต่อยอด
เอาไว้ไปตลาดของถมได้สิบอาทิตย์อยู่นะ
แม่ได้สิบอาทิตย์อยู่ไหน
อาทิตย์ละใช้อาทิตย์ละเท่าไหร่นะ
อาทิตย์ละหนึ่งร้อย
เออเขาใช้อาทิตย์ละหนึ่งร้อยโอเคเดี๋ยวจะพาเพิ่นไปบ้านคุณยายเนาะ
ร้อยโล
ไปค่ะนะคะเราจะบอกพ่อแม่ว่า เฮ็ดขนมให้กินแน่
ตอนนี้
เออ <laughs> พยศอยู่บ่
<laughs> อยากกินเดี๋ยวนี้
<laughs> พยศอยู่บ่บ่ปานใดเด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
บอกว่าพ่อแม่เฮาบ่มีเงินซื้อมะพร้าวเฮาจะกิน อ่า
อันแหละฟังบ่คือบ่มีเงินซื้อข้าว
ว่าจะได้จ้ะอ๋อเกินก่อนเกินก่อน
แม่ มะพร้าวอยู่ไสเฮ็ดให้กินแหน่นะ แม่เฮ็ด
พ่อแม่ช่วยกันเฮ็ดเด้อ เอาไปวัดแล้วก็เอาไปแจก แล้วก็เอาไว้ให้ลูกหลานกิน แบบนี้เนาะ บ่บ่มี เออมื้ออื่นมื้อฮือมื้อใดเพิ่นมีก็จัง ใครสนใจทักได้นะคะ เรามีมะพร้าวแล้วเราก็ต้องถามเราก่อน นี่นะคะบ้านคุณแม่ไม่รู้ทำอะไรหันไปซิแก ไม่อยู่
ทำกุ้งดองเกาหลีมาฝากนะไม่เป็นไรครับ
เอากุ้งดองมาฝาก เขาไม่อยู่ เขากำลังเปิดแก๊ส
แปลว่าเขาจะไม่ทิ้งอย่างอื่น เจียตุดี
โอ้ตะยำขนาดเถอะ ยำอาแสงวัด
โอ้เขาเมาพอดีเลยพอดีเลยทำเวียกสะก่อนจึงทำขนมให้กิน
พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้
ตาเราตาไปไหน
ตาอยู่ อาบน้ำ
ตามน้ำเหรอ
ค่ะ
นี่ทำให้ลูกหลานกินแล้วก็แบ่งไปวัดด้วยก็ได้ให้ชาวบ้านด้วย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวทำกินข้าวใหม่ซะก่อน
กินข้าวใหม่วันนี้เหรอ
ทำให้ พรุ่งนี้มะรืนมะรืนใส่ตู้เย็น
ไหนตาให้ช่วยกันทำนี่ตา ตา Where are you อยู่ห้องน้ำเหรอ คือบ่ปิดประตูหรือว่ายังบ่มีประตูบะตั้งแต่พังมาหัน
อ่ะเอาเทใส่
ใส่เลยบะ
เออ พอไปจากนกไป เออ
จักพอเลยหัน
เพราะหนาตั้งหลายมันนัวเลย
เออ
ใส่หมดนี่
ใส่เลย ลูกหลานเยอะ
สลัดใส่ที่หลังขลุ่นก่อน
นะ
อันนี้เป็นสลัด ผลไม้
สลัดผลไม้เอาขล้นเลยนะใส่เจ้าค่ะ เอาใส่เลย
เราต้องใช้มือหยุมนะคะ เพราะว่า
เอามาแต่ใส่สลัดนี่คือกรอบแท้
ซื้อนะ
อยู่ใส่
ซื้อทะเล
เอาช่วงเป็นหอด
ค่อยไป
ไม่ไป
ทะเล
ธรรมะสัญจรแล้วก็จะพาเว
น้องบัวสร้างบ่
อืม
บอละ
ถ่ายมาแล้วไวขนาด
เออเอามามาแบบนี้
เออเออเออนี่เอามาขันหัน
เออเอา เด็กมันนี้
เอาขัน
ไหน
นี่ให้ตากับยายเฮ็ดอันนี้ให้กินแน่ยังบ่ได้กินเลยข้าวเม่า มีมะพร้าวอยู่แล้ววะ
มี
มี
เฮ็ดให้กินแน่เด้อ
จ้า
ขูดให้กินแน่
จ้า
โอ้โหยายใส่เสื้อตื้อกันเลย
จื้อนะ
ไม่ใส่สิบถือ
มีแต่ข้าวเมาค่ะนี่ฮะ
มีแต่ข้าวเม่าฮะหนา
เอ้ย
เอาขันคืนมาเด้อ
ยาย ยาย
ขึ้นมาแล้วลาน
เขาเมานี่เอา แบ่งกันคนละสองถุงสามถุง ยายจะเป็นตกใจอยู่บ่ เจ้าตกใจดู ว้าวในนะ โอ้สะพายจะได้ก็บอกว้าวอันนี้ก็ได้ว้าวนี่นะแม่
โหใครเนี่ยพี่น้องใครอ่ะคือหล่อจังเลยโอ้
โอ้ โอ้
ว้าว
ว้าว
ทินมาดีทินทินมาดี
ว้าว
คือหล่อแฮะ
หล่อขนาดเจ็ดล้านตัว
นี่นะคะถ้าข้าเฮ็ดข้าวเม่า ให้ตากับยายซอยกัน
ข้าทำข้าวเม่าให้ลูกๆกิน ใช้งบประมาณให้คุณยายกับคุณตาทำ
ค่ะมะพร้าวในหน่วยละพันบ่ตา
มะพร้าวสามพันค่า
ทองคำมะพร้าวทองคำ
ค่าข้าวเม่า
ค่ะน้ำตาลปูน
น้ำตาลสามพัน
ข้าวเม่าซื้อแล้ว
เออน้ำตาลหนึ่งพัน ค่า
วันนั้นนี่ครับ
ยายหนึ่งพัน ค่าตาหนึ่งพัน
เออว้าวขอบคุณเดือนนี้ได้รับเงิน YouTube สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ
ขอบคุ้ณการสนับสนุน
ขอบคุณจาก ไอ เอฟซี
น่ะนางงามๆ
<laughs> YouTube KPP นะคะ
นั่นนะครับ
ที่การ
ขอบคุณมากนะ
เก็บไว้ยังนะ
สนับสนุน KPP Channel มา
คะ
ให้ได้ดีโดยตลอด เดือนนี้ได้รับ ยอดถึง
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพัน นึกว่า เจ็ดพัน สามหมื่น <laughs> ก็คงจะเป็นในเดือนต่อไปนะคะ เดือนนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ร่ำรวย
ร่ำรวยมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะคะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครจำคนนี้ได้ ใครนี่
นี่เตรียม
ใครนี่ เอาเป็นใคร ใครจำได้
เก็บ
ผมเป็นอ่า
หลานคนแรกของตระกูลคุณพิทักษ์
<laughs> หลานคนแรกของตระกูลหุยพิทักษ์ครับ
ไปใส่เดี๋ยวนี้ไปใส่อยู่ใส่
เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ไปเป็นเชฟฝึกหัด
เออ
เพื่อจะติไต่เต้าเป็นหัวหน้าเชฟ
เออ อนาคตไปอยู่ญี่ปุ่น
<laughs> อืมอนาคตไปอยู่ญี่ปุ่นอันเนี้ย
เป็น ไปทำไอ้ภาพยนตร์โค <laughs> ใส่ฟักขี้เหล็ก
ตาชอบพูดมั่ว
เออ
โบมั่วแหละเพราะว่าอาหารไทยก็ต้องไปขายอยู่ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมาขายอยู่
อ๋อ
อยู่หา
ไทย
แกงขี้เหล็ก
ไทย
เอออาหารไทยอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โค แปลไหม
ฮะแกงขี้เหล็กใส่หนังงัว
แปลเลย ใส่ ใส่หนังเค็ม
ชื่อ
เออหนังเค็ม
นี่นะคะ มาก็ได้สลัดกลับบ้าน ขอคันคืนด้วยค่ะ
ขันขันเอา
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขัน ขอบคุณค่ะไปแล้วบริหาม
ขอบคุณค่ะ เนียน
เดินทางตอนแรกนี่เลย
น้อง
เห็นแล้วตา
เห็น
อย่ามาดึกเด้แต่บอกว่าอย่ามาดึกพวกเด็กแว้นอยู่ทะเลเคยไล่เด้ตาตะกี้เลยขณะที่เราใหญ่มันจะพากันเล่นไล่เด้
มีไฟ